สวัสดีครับ ปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ หลายคนก็คงเริ่มวางแผนทำอะไรใหม่ๆกันแล้ว วันนี้เราเลยจะมาชวนเตรียมความพร้อมในเรื่องที่สำคัญที่สุดของชีวิตกัน นั่นก็คือเรื่องสุขภาพนี่แหละครับ เราจะพาไปส่อง7เทรนด์สุขภาพที่น่าจับตามองมากๆในปี 2025 ซึ่งเป็นข้อมูลตรงจากสสส เลยนะฮะ เพื่อให้พวกเรารู้ทัน แล้วก็รับมือได้ก่อนใครเพื่อนเลยครับ เอาล่ะ ก่อนจะไปกันต่อ อยากให้ลองถามตัวเองกันดูเล่นๆก่อนว่า ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เราพร้อมแค่ไหนที่จะรับมือกับความท้าทายด้านสุขภาพที่รออยู่ข้างหน้า เพราะการที่เราได้รู้เท่าทันเทรนด์พวกนี้นะครับ มันคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยจริง ๆ โอเคครับ มาเริ่มกันที่แนวรบแรกกันเลย แนวรบนี้เนี่ยกระทบกับเราทุกคนแบบเลี่ยงไม่ได้เลยจริง ๆ นั่นก็คือแนวรบด้านสิ่งแวดล้อมครับ ภัยคุกคามที่อยู่รอบๆตัวเรานี่เอง ภัยคุกคามกลุ่มแรกเลยนะครับ มาจากอากาศที่เราหายใจเข้าไปนี่แหละ แล้วก็โลกที่มันร้อนขึ้นเรื่อยๆด้วย เรื่องใหญ่ๆเลยก็จะมีภาวะโลกเดือดที่ส่งผลกับร่างกายเราตรงๆเลย กับอีกเรื่องที่อยู่กับเรามานานมาก ปัญหาเรื้อรังอย่างฝุ่น PM 2.5 ซึ่งมันไม่ใช่แค่ทำให้เราแสบจมูกแสบคอนะครับ แต่มันเป็นต้นตอของโรคร้ายแรงอย่างโรคหลอดเลือดสมอง หรือแม้กระทั่งมะเร็งปอดเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ คือเราไม่ได้นิ่งเฉยกับปัญหานี้ ประเทศไทยเรามีแนวทางการรับมือที่เรียกว่า HNAP หรือ HNAP ซึ่งเป็นแผน 4 ขั้นตอนเลยนะ ตั้งแต่การให้ความรู้กับประชาชน หรือ Health Literacy การสร้างเครือข่าย Networking การผลักดันเชิงนโยบายหรือ Advocacy ไปจนถึงการเตรียมความพร้อมของระบบสาธารณสุข Public Health ทั้งหมดเลยครับ ขอกลับมาที่เรื่องฝุ่น PM 2.5 อีกนิดนึงนะครับ คือต้องย้ำกันเลยว่าอันตรายของมันเนี่ยมันร้ายแรงกว่าที่เราคิดกันเยอะมาก เพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงกับโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับต้นๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือด หรือว่ามะเร็งปอด ที่ทำให้หลายๆ คนต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควรไปครับ และที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นอีกก็คือ PM 2.5 เนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายแค่ร่างกายเรานะ แต่มันโจมตีไปถึงสมองของเราด้วย คือข้อมูลมันชี้ชัดเลยนะครับว่ามันส่งผลต่อสารสื่อประสาทโดยตรง ซึ่งนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าความเครียดได้ นี่คือภัยเงียบที่อันตรายมาก และเราต้องให้ความสำคัญกับมันอย่างเร่งด่วนจริง ๆ ค่ะ เอาละครับ จากภัยนอกบ้านที่ว่าน่ากลัวแล้ว เราลองหันกลับมาดูภัยที่มันใกล้ตัวเรายิ่งกว่าเดิม ในแนวรบที่ 2 นั่นก็คือแนวรบไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ครับ ที่มันเกิดจากพฤติกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้แหละ 7.04 ชั่วโมง เห็นตัวเลขนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ นี่คือเวลาเฉลี่ยนะครับ ย้ำว่าเฉลี่ยที่คนไทยเราใช้อินเทอร์เน็ตต่อวัน คือสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ แต่ที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยก็คือ ความรู้ในการป้องกันภัยออนไลน์ของเราเนี่ย มันกลับสวนทางกันซะอย่างนั้น แล้วพฤติกรรมการติดจอแบบนี้เนี่ย มันกำลังสร้างบาดแผลที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงวัยเลยครับ อย่างในเด็กเล็กก็อาจจะเสี่ยงเรื่องพัฒนาการช้า พอโตมาเป็นวัยรุ่นก็ต้องมาเจอกับความเสี่ยงจากการพนันออนไลน์ การบูลลี่กันในโลกไซเบอร์ ส่วนในวัยผู้ใหญ่ก็เสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ง่ายขึ้นไปอีก อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือเรื่องของโรค NCDs ครับ มันมีเรื่องที่ค่อนข้างจะย้อนแย้งอยู่เรื่องหนึ่งนะ คือในกลุ่มคนวัยทำงานเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีความรู้เรื่องสุขภาพดีมากเลยนะ แต่ผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้าม หลายคนยังมีน้ำหนักเกินเกณฑ์อยู่เลย เอ๊ะ มันเกิดช่องว่างอะไรขึ้นกันแน่ ระหว่างความรู้กับการลงมือทำครับ แล้วผลกระทบของโรค NCDs เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพส่วนตัวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องเศรษฐกิจระดับประเทศเลยทีเดียว ตัวเลขความสูญเสียต่อปีคือ 1.6 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นเกือบ 10% ของ GDP ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานที่มันลดลงไปนั่นแหละครับ อีกหนึ่งความท้าทายที่มาพร้อมกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่เลยก็คือ บุหรี่ไฟฟ้าครับ ที่ถูกทำการตลาดมาอย่างชาญฉลาดมากๆ เพื่อสร้างภาพจำว่ามันปลอดภัยกว่านะ ทั้งรูปลักษณ์ที่ดูดีไซน์สวย กลิ่นก็หอมหวาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว บุหรี่ไฟฟ้ามันซ่อนอันตรายไว้ไม่ต่างจากบุหรี่มวนเลยแม้แต่น้อยครับ และที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือ มันพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเยาวชนโดยตรงเลย ทำให้ปัญหานี้มันกำลังลุกลามอย่างรวดเร็ว แล้วก็น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยครับ และมาถึงแนวรบสุดท้ายครับ เป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ค่อยกล้าพูดถึงกันเท่าไหร่ นั่นก็คือโรคระบาดที่ซ่อนอยู่ หรือก็คือปัญหาสุขภาพที่มักจะถูกมองข้ามไป แต่กลับส่งผลกระทบรุนแรงอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย คือมันก็จริงนะครับที่สังคมเราเริ่มเปิดใจคุยเรื่องสุขภาพจิตกันมากขึ้น แต่ความจริงที่มันน่าเจ็บปวดก็คือ สถิติผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็อัตราการฆ่าตัวตายเนี่ยมันยังคงเพิ่มขึ้นสวนทางกันอยู่เลย นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยนะ ว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เพียงพอก็ได้ครับ และผลกระทบของมันใหญ่แค่ไหนนั่นหรอครับ ลองนึกภาพตามนะครับ วันทำงานที่หายไปทั่วโลกในแต่ละปีจากภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวล ตัวเลขนั้นสูงถึง 12,000 ล้านวันครับ โอ้โห ซึ่งมันส่งผลกระทบมหาศาลต่อทั้งเศรษฐกิจและสังคมในภาพรวมเลย อีกหนึ่งโรคระบาดเงียบที่น่ากังวลไม่แพ้กันก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับ แล้วข้อมูลก็ชี้เป้าไปที่กลุ่มเดียวกันอย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือกลุ่มเยาวชนอายุ 15-24 ปี นี่เป็นสัญญาณที่บอกว่าเราจำเป็นต้องเร่งให้ความรู้ แล้วก็สร้างความเข้าใจเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยกันอย่างจริงจัง และเร่งด่วนที่สุดแล้วครับ แต่ท่ามกลางเรื่องที่น่ากังวลทั้งหมดนี้ มันก็ยังมีแสงสว่างอยู่บ้างนะครับ การที่คนรุ่นใหม่เริ่มหันมาพูดคุยเรื่องเพศสัมพันธ์ การใช้ถุงยางอนามัยกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นบนโซเชียลมีเดียเนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ ในการสร้างความตระหนักรู้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันในระยะยาวเลยครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราได้เห็นภาพความท้าทายทั้ง 3 แนวรบไปแล้ว คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดนี้ ให้กลายเป็นการลงมือทำเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีขึ้นในปีหน้ากันได้อย่างไร จริง ๆ แล้วหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้มันง่ายมากๆเลยครับ มันคือการตระหนักรู้ เพราะนี่แหละครับคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด การที่เราเข้าใจเทรนด์เหล่านี้จะช่วยให้เราเตรียมตัว และสามารถปกป้องสุขภาพของตัวเราเอง รวมถึงคนที่เรารักได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ จากทั้งหมดที่ได้ฟังกันมาเนี่ย มีเทรนด์ไหนบ้างที่จะขอเริ่มลงมือจัดการกับมันเป็นอันดับแรก ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ขอแค่ให้เริ่มต้นลงมือทำ เพราะจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันก็เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆของเราเองนี่แหละครับ